สนับสนุนโดย Asian Life Serum and Cream B'Tox Formula ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
จะบอกคุณผู้ชมว่าเพราะว่าภาพนี้แหละครับเป็นเหตุที่เราจะต้องเชิญอาจารย์พิเชษฐ์มาคุยกันในช่วงของความสวยอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะก่อนก่อนที่จะให้อาจารย์พิเชษฐ์คุยขอกล้องจับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากให้ต้นเนี่ยชี้ใต้ตาสองข้างเพื่อให้ผู้ชมสังเกตเพราะว่าถ้าเกิดกล้องหันแวบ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 ไปไม่สังเกตจะไม่รู้ว่าเรากำลังจะคุยเรื่องอะไรกันอ่า
อ่ะมา โอ้โห นะ อ้าวมาละกล้องมาอ่านี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่นะ
นี่นี่คือซีกปกตินะฮะ
อ่า อ่า
อ่าส่วนที่นิ้วนิ้วชี้นี่เห็นถุงใต้ตาไหมฮะอ่า
เห็น เห็นริ้วรอย
อ่าส่วนอีกข้างหนึ่งนี่เพียงแค่ห้านาที
ริ้วรอยก็หายไป
แล้วดูใต้ตาเออเอาตรงนี้อีกผิวตรงนี้อีกอันหนึ่งร่องแก้มตรงบริเวณ
เหมือนคนหน้าเบี้ยวเลยเพราะอีกข้างหนึ่งย้อยอีกข้างหนึ่งกระชับน่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่า กระชับ อ่า
ดูดวงตาที่ยกขึ้น
นี่เห็นไหมฮะ
อ่าแล้วก็ดวงตาด้านที่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะลงอย่างนี้
อืมอือหือ
แต่ข้างนี้มันจะกระโดดขึ้นอย่างนี้อ่าเห็นไหม
อา โอ้โหสารพัดเลย
อ่ะงั้นเรามาคุยกัน
เดี๋ยวมาชี้จุดให้อีกที
เรามาคุยกันอาจารย์ขาผลิตภัณฑ์อันนี้คืออะไรคะ
ครับก็ เอ อาร์ วี
A Asian Life
แหมเอาใจน่าดูเลยนะเออ
อันแน่นอนผลิตภัณฑ์มาจาก Asian Life ใช่ไหมมันก็ต้องมี
อ่า
identity นะอัตลักษณ์ประจำอ่าขอแอบดูหน่อยได้ไหม
อ่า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 เนี่ยอะไรฮะ
อ่า
คือ
Revitalize
จะแปลเป็นไทยว่าอะไร
สร้างชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่
อ๋อชุบชีวิตอย่างนั้นนะฮะ
อ่า ใช่มันเหมือนคล้ายๆตรงนี้มันเหี่ยวอ่ะ
ครับ
อืม
มันไม่มีชีวิตชีวาก็ต้องทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้น
อืมอืม อ่า
งั้น เอ อาร์ วี มันก็ต้องแปลว่า Asian Life Revitalizing
แล้ววีอะวีวี
อ่า Revitalize ไง R กับ V ไง
อ๋อโอ้ยก็ถึง
อ่า
รี
บางอ้อ
รีทำอีกครั้งหนึ่ง
เออ
อ่า
Vitalize ก็คือมีชีวิตชีวา
อ่า มีชีวิตชีวาอีกรอบหนึ่ง
รีทำให้มีชีวิตชีวาอีกรอบหนึ่ง
คือทำให้สดใสกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวา
อีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง
อาจารย์มีสองขวดอ่ะ
ครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เป็นเซรั่ม
ทำไมอะคะ
ไหนฮะไหนฮะอ่า
อ่า
นะ
อ่าไหน
ตัวสีเงินก็จะเป็นเซรั่ม
อ่าฮะ
อือฮึ
ส่วนตัวสีทองก็จะเป็นครีม
อ๋อ
อ๋อถ้าตามปกติอ่านี่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ่าฮะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเมื่อไหร่มีครีมกับเซรั่มเซรั่มจะต้องลงที่หน้าเราก่อนครีมเสมอ
ถูกต้องครับ
อืม
อ่ามันเป็นตัวที่เราจะต้องเอาลงไปเนี่ยกระชับผิว
อือฮึ
ครับ
อ่ะ
และสาเหตุที่แยกก็เพราะว่าในเซรั่มมันจะมีส่วนเป็นส่วนที่ละลายน้ำได้ดีในน้ำ
ครับ
มันจะมีในน้ำเท่านั้นไม่มีน้ำมัน
อืม อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบธรรมชาติใดๆที่ละลายในน้ำมันจะไม่อยู่ในเซรั่ม
อืม
จะอยู่ในน้ำใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็การดูดซึมก็จะง่าย สะดวก
น้ำซึมเข้าไปองค์ประกอบที่ละลายน้ำก็จะเข้าไปได้
อืม
ดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ครีมเข้าไปปุ๊บใส่น้ำมันเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นครีมองค์ประกอบอ่าองค์ประกอบที่ที่ละลายน้ำที่ควรจะซึมเข้าไปใต้ผิวหนังมันก็จะมีความสามารถในการซึมช้าลงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องต้องลำบากนิดหน่อยแยกหน่อย
เป็นเนื้อครีม อืม ก็คือรักษาความชุ่มชื้นเอาไว้ให้
ครับ
นี่เวลาลงเซรั่มเสร็จแล้วเนี่ยลูบจนกระทั่งมันหมดไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ไปสักสองนาทีนะคะ
ครับ
แล้วตามด้วย
เอามือทั้งเนี้ยเอามือทำเนี้ย
อ่าครับ
จะรู้สึกในความตึง
อ๋
ครับ
ชัดเจนมากอันนี้
ใช่
อ
ขอยืนยัน
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือประเภทของเซรั่ม
ใช่
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ชโลมเพื่อให้เกิด moisturizing อ่า
อ่าถูกต้อง
อ่าด้วยครีม
ครับ
กระชับแล้วชุ่ม
ครับอืม
โอ้โห อ่ะ
ต้องกระชับก่อน